ยดอกรัก ดอกรัก ดอกรัก อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ มาดวิเชียรมาศ ตัวขาวๆนี่ชื่อดาต้านะครับ อ่าตัวนี้ชื่อยูโรนะครับ แม่เขาอ่าอันนี้แม่เขา อันนี้ก็รุ่นก่อนนะครับ มันจะมีเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่นะครับนี่อีกรุ่นหนึ่ง นะฮะ อ่า ตัวนี้รถชนนะครับถูกรถชนตั้งแต่เด็กนะฮะ โตขึ้นมาก็เลยจะเสียเส้นนิดๆนะครับ เพราะเราไม่ได้จำกัดเขา อ่าส่วนตัวนี้ชื่อ อุ้ยอ้าย นะ นี่ชื่อปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยพรทิพย์นะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเอ้ย สวย อันนี้ก็เพิ่งผูกโซ่นะฮะ เพิ่งผูกโซ่อ่าล่ามโซ่วันแรกนะครับเราต้องล่ามเขานะฮะถ้าเขาออกไปถนนออกไปอะไรไป ไล่ชาวบ้านเขานะฮะ ก็เลยทำรั้วทำอะไรให้มันมิดชิดขึ้นนะครับเพื่อ กักบริเวณเขานะฮะเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไม่มีรั้วนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้มาเลี้ยงตั้งใจเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับจะมาจากที่อื่นหมดเลย อ่าผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวร้ายเลยครับตัวนี้ นะ ชอบไล่ชาวบ้านอันนี้ก็มาอยู่ด้วยนะครับมาอยู่ด้วย ก็มันก็เป็นพี่ๆน้องๆของหมาแล้วอีกบ้านหนึ่งเขา เอาไปเลี้ยงแล้วก็มันก็ไปเสียนิสัยเพราะว่า หมาเขาเป็นหมาพันธุ์เนาะเป็นหมาพันธุ์แบบคล้ายพุดเดิ้ลเลย แต่มันจะกลายพันธุ์แล้วก็นี่ มันพาไอ้ตัวเนี้ยไล่วิ่งไล่รถเขานะครับมันก็เคยชินมาตั้งแต่นู่นแล้วคราวนี้ เขาออกจากบ้านไปแล้วเขาไปอยู่กับลูกเขาที่ระยองนะฮะเขาก็ทิ้งตัวนี้ไว้เลยเขาไม่เอาไปด้วยนะครับแล้วจำเป็นผมก็ต้องไปเอามานะฮะถ้าไม่เอามามันก็จะเป็นหมาเร่ร่อนนะครับ ไอตัวนี้ชื่ออะไรเนาะ ดัมมี่เหรอ
ดัมมี่
โอ้ดัมมี่ ดัมมี่ ไม่เคยผูกต้องผูกนะลูกไม่ผูกไม่ได้นะเพราะว่า หนูไปไล่รถชาวบ้านเขาจะรถเขาล้มหรือรถเขาอะไรเราอ่ะพ่อออกตังค์นะเนี่ย ไม่มีเงินเสียนะ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องล่ามนะเพราะว่าให้อิสระแล้วหนูหนูไม่ได้ไม่ได้มันเป็นถนนน่ะ ถนนเขาไว้ให้รถวิ่งไม่ให้หมาไปวิ่งเล่นนะไม่ให้ไปนอนขวางถนนเขานะ
อยู่กันอยู่กันเดี๋ยว
อ่ะนี่ตัวหนึ่งครับ อันนี้ตัวร้ายเลยครับไอตัวเนี้ยมาติดสัตว์นะครับมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาติดสัตว์แล้วก็มาอยู่เลยนะครับมาเป็นเขยบ้านนี้เลยนะครับ ก็ถือโอกาสกินนอนที่นี่อยู่นี่เลยนะครับไม่ได้อยู่ในควบคุมของเราเลยนะครับ อ่าเล่นได้อะไรได้แต่เราจะผูกโซ่หรือจะล่ามโซ่ล่ามไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะป่วนไปทั่วอำเภอนาโพเลยนะเนี่ย ด้า หนูอะ พ่อต้องล่ามนะรู้ไหม ต้องล่ามโซ่แล้วเห็นไหมนะขาหักนะเขาตีมันเนี่ย เนี่ย ไปไล่เขาแล้วเขาก็ตีมานะครับ ขาไม่ค่อยจะดีนะครับเนี่ย ก็สงสารนะครับเป็นคนสงสารมันสงสารสัตว์เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะครับมันมีชีวิตของมันอยู่แล้วนะฮะ สิ่งไหนที่เกิดมาสิ่งมีชีวิตทุก ทุกชีวิตนะครับมันมีค่านะฮะกว่าจะเกิดมาได้นะครับเหมือนคนนะฮะคนเราก็เหมือนกัน เรามีพื้นที่เราแบ่งโอกาสให้เขานะฮะถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่เป็นไรฮะไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรนะครับ นี่ผมพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ ฮะอันนี้ผมจะล่ามโซ่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพยายามฮะผมจะพยายามให้เขาช่วยแต่ว่าเราจับมันมันจะมันจะแว้งเราฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าล่ามถ้าล่ามได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่า มาถ่ายให้ดูนะครับว่ามันจะมีอาการยังไงนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าปล่อยมันไปเขาจะโดนยาเบื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าครับเอาขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับถ้าชอบก็ อ่าช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อยากทำช่องนะฮะ เพื่อเลี้ยงพวกเขาเนี่ยแหละฮะถ้ามันผ่านกฎหรือผ่านอะไรของ YouTube ก็ พอมี อ่าพูดง่ายๆครับพอมีตังค์นะครับเพื่อดูแลพวกเขาอะนะฮะ ดีกว่าปล่อยมันไปหรือว่าไปทำร้ายมันหรือยังไงนะฮะ มันก็เป็นจาก คนคนหนึ่งนะครับที่รักสัตว์เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ